ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANGEL DEATHGAME และในวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest Mobile
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。よし。
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราเองก็กลับมาอีกแล้วนะฮะในการแจก ไอ ดี อี พี ที่ ห้า นั่นเอง ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ไอ ดี ทัตสึมากินะครับใน อี พี ที่ สาม และ สี่ เนี่ยได้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ได้รับเนี่ยมาคอมเมนต์ยืนยันใน อี พี ที่ ห้า ก็ได้ หรือไม่ก็ดูตามที่แปะบนหน้าจอเลยนะครับ เป็นการยืนยันว่าเฮ้ยช่องนี้เนี่ยเขาทำคลิปและเขาแจกจริงๆนะ ไม่ใช่ช่องที่แบบว่าจะมามโนนะครับ ตั้งชื่อคลิปว่าแจกเพื่อเรียกยอดวิวเรียกยอดไลค์และเอาจริงๆแล้วก็คือไม่ได้แจกอย่างนั้นนะคือแบบ มันเด็กกระโปงอะครับน้องๆนะ ของพี่นี่คือลุ้นจริง แจกจริง เจ๋งจริง เกลือจริงๆนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปทำการแจก ไอ ดี นะครับ ผมเองก็จะมาทำการเปิดกาชากันซะก่อนนะครับผมใครที่ได้ดู อี พี ที่แล้วไปบ้างหรือคลิปที่แล้วไปบ้างฮะ เปิดกาชาไปทั้งหมด สองหมื่นสองพัน รูบี้หรือไดมอนด์นั่นเอง บอกได้เลยว่าคลิปนั้นคือจุกมากๆครับคุณผู้ชม เพราะว่าการเปิดในคลิปนั้นเนี่ยคือได้เจ้าตัวเด็กดอกมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ได้เจ้าตัวไอ้โล้นดำฮะ รวมไปถึงได้ตัวอื่นๆที่ผมไม่ได้อยากได้เลยนะฮะ คือแบบทัตสึมากิก็ไม่ออก อะตอมิกก็ไม่มา หน้ากากหวานก็ไม่มี บอกได้เลยว่าอยากจะลบ ไอ ดี นี้ทิ้งเหลือเกินนะฮะ ดวงของผมนี่มันช่างแย่ซะเหลือเกินนะ อัตราการออก เอส เอส อาร์ ตั้ง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทัตสึมากิอะตอมิกไม่เคยออกเลย ไม่รู้เพราะอะไรไปทำเวรกรรมอะไรกันมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตัวด้วงออกสักหน่อยก็ยังดี แต่ดันไปออกตัวที่แม่งแบบอือหืออยากจะเผา ไอ ดี ทิ้งซะเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดตัวเหลืองกันก่อนนะครับสำหรับตัวเหลืองเนี่ยก็อย่างที่แน่นอนเลยนะครับ ตัวเหลืองมีดีๆอยู่สองตัวนั่นก็คือเมลซากาที่ผมยังไม่เคยได้ แล้วก็เจ้าตัวด้วงอาชูล่าคาบุโตะนะฮะ วันนี้ต้องเปิดให้ได้ครับ อัตราการออก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เรามาลุ้นดูกันว่า สิบ ใบแรกจะเป็นเชียงไรนะฮะ กดไปเลยฮะ ดูแต่ละตัวออกมาครับผม โอ้โห โอ้โห
ไม่ไม่น่าเสี่ยงหรอก
เอส อาร์ ไม่โผล่เลยครับ โอ้โห อืม อร่อย เป็นไงละมึงเกลือแดกล้วนๆครับ ใครที่กินอาหารแล้วไม่รู้สึกเค็มเอา ไอ ดี นี้ไปเปิดครับผม เค็มแน่นอนครับไม่ต้องห่วงฮะ โอ้โห R กับ N มาล้วนๆครับ ไม่มี เอส อาร์ ผสมเลย โอ้โห เปิดประเดิมตั๋วฟรีนี่ก็รู้สึกว่าดวงไม่ดีแล้วนะ ดวงไม่ดีแล้วนะ และถ้าตั๋วแดงนี่จะเป็นเยี่ยงไรเนี่ย เรามาลุ้นกันครับ โอ้เปิดประเดิมมาคลิปได้แบบสวยจริงๆ อ้าว เอส อาร์ มาแล้วครับผม ฉันไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้น ตัวอะไรเอ่ย
今日は
หน้ากากหวานหรือเปล่า เอาจริงด้วย
ついでに宣伝に来ただけなので。
ปรบมือครับผม โอ้โหหน้ากากหวานมาแล้วครับ ตัวละครที่อยากได้มาปั้นครับผม ในที่สุดก็ได้ครับท็อป เอส อาร์ หน้ากากหวานครับผม ฉันไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้นนะแบบอือหือ สายต่อสู้ฮีโร่คลาส A ครับผม มาจนได้ฮะคุณผู้ชม อุ้ยมีคนเปิดได้อะตอมิกด้วยเมื่อกี้ โอ้โห ดวงดีเกินนะครับดูดิ อัญเชิญถึงระดับ เอส อาร์ นี่ดรจินนัทก็มี โอเค ตัวต่อไปครับมา มา มาเรื่อยๆเลย ตัวทอง ตัวทองไม่โผล่ครับ เรายังมี เจ็ด ใบสุดท้ายครับ แล้วก็ยังมีการันตีนะครับผมต้องได้ เอส อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ นั่นเองฮะ ทีละใบจัดไปครับผม วันนี้มันต้องได้ฮะ การ์ดทองสักการ์ดหนึ่งก็ยังดีนะตัวละคร บอกเลยว่ามันต้องมาฮะ มันต้องมา
暴れられるのも面倒。
ไม่มาไม่ได้ครับวันนี้ หมดไปเยอะครับกับเกมนี้ ไอ ดี หลัก บอกเลยว่าหมดไปเยอะมากฮะ ผมมี ไอ ดี ดีๆอยู่นะ แต่ผมไม่เอามาเล่นนะครับ ผมเอาไปแจกอย่างเดียว โอเค หน้ากากปู แทงท็อปแบ็คโฮ โอ้โห
暴れられるのも面倒。
โอ้โหมังกรดินครับผม มังกรที่น่ากลัวที่สุดในเกมนะ แล้วก็มาแทงท็อปแบ็คโฮฮะ และก็ตัวสุดท้ายครับ เอส เอส อาร์ ต้องมาครับ จังหวะนี้ นี่ไง เอส อาร์ นะครับ
俺は
โอ้ย แม็กสายฟ้า
稲妻勝負しろ。
เพื่ออะไรครับผม เหมือนมาตอกย้ำในความเจ็บปวดของแอดมินนิวนะ โอ้โห แต่ยังดีครับยังดีถือว่ายังดีอยู่ที่เราได้เจ้าตัวหน้ากากหวานมาปั้นครับ เดี๋ยวยังไงเร็วๆนี้เนี่ยผมเองจะมีคลิป Review ตัวละครมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับตัวละครแรกที่ผมจะ Review เลยนี่เลยฮะ Beast King เป็นตัวละคร เอส อาร์ ที่ค่อนข้างโคตรดีครับผม เป็นตัวที่ดีและเก่งมากๆเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้บางคนยังไม่รู้ความสามารถเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิป Review นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้และกดแชร์รวมไปถึงการกดติดตามกันด้วยนะครับขออย่างเดียวคือคลิปนี้ห้าร้อยไลค์นะครับขอแค่ห้าร้อยไลค์เท่านั้นและเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะแจก ไอ ดี อะไรกันบ้างเรามาเริ่มกันที่ ไอ ดี แรกเลยนะครับนั่นก็คือขอทัตสึมากิขอบคุณน้องๆในแฟนเพจหรือใน Facebook ผมด้วยนะครับที่ส่ง ไอ ดี นี้มาให้เราได้แจกกับคนดูของผมนั่นเองตัวละคร ไอ ดี นี้มีอะไรบ้างเราจะยังไม่เปิดให้ดูเพราะผมจะทำการอัญเชิญตั๋วก่อนนั่นเองเผื่อได้ตัวดีๆมาอีกตัวหนึ่งเนาะจะได้เป็น ไอ ดี ที่ค่อนข้างดีเยี่ยมและเยี่ยมมากนะฮะโอเคมาลุ้นกันก่อนนะโอ้โหดูแต่ละตัวออกนี่ไง เอส อาร์ มาอีกหนึ่งตัวฮะการวิวัฒนาการของมนุษย์ครั้งต่อไปนะครับผมไซบอกมาแน่นอนอ้าวไม่ใช่ครับเป็นจีนัทครับผม โอเคครับโอเคและตบท้ายด้วย Black Hole ครับผมเหลือคูปองอยู่สี่คูปองเก็บไว้ฮะให้คนที่ได้ ไอ ดี นี้ไปเปิดเล่นกันนะแล้วก็สิบตั๋วธรรมดาครับเปิดไปเลยเปิดไปครับมีกี่ตัวเปิดเปิดไปให้หมดครับเห็นคูปองไม่ได้ครับมือไม้มันสั่นมันต้องกดเปิดนะโอ้โหเผาน่านฟ้าครับผมไหวพริบไหวพริบ อ้าวมีอีกตัวหนึ่งฮะ อย่ามองว่าฉันเป็นฮีโร่คลาส A อ้าวยังไงเรียบร้อยครับเจ้าตัวงูฮะเจ้าตัวงู Snake มาครับ Snake Man แล้วยังไงตบท้ายด้วยโอเคครับหน้ากากปลูและเดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่เราจะแจกให้คนดูกันนั่นก็คือทัตสึมากินั่นเองครับผม
ว้าว
รวมไปถึงมีบอลทองด้วยนะฮะ ไอ ดี นี้บอกได้เลยว่าต้องกดไลค์ให้เกินห้าร้อยไลค์แล้วนะครับผมใครไม่กดนี่ขอให้ขี้ไหลปูดๆเลยนะโอ้โหดูทัตสึมากิกับบอลทองครับใครอยากได้ครับคอมเมนต์กันไว้เลยนะคอมเมนต์กันไว้เลยว่าผมอยากได้ทัตสึมากิจัดกันไปนะครับสำหรับ ไอ ดี น้องขอทัตสึมากินั่นเองต่อมาเป็น ไอ ดี ที่สองครับของน้องวุฒินั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยผมมี ไอ ดี มาแจกด้วยกันสูงสุดถึงสี่ ไอ ดี นะครับผมใครที่อยากได้นี่รอลุ้นได้เลยครับสำหรับ ไอ ดี นี้ตัวละครมีดังนี้เลยฮะน้องทัตสึมากิอีกแล้วครับท่านรวมไปถึงหน้ากากหวานครับผมต่อมาคือด้วงตัวต่อไปคือบอลทองตัวต่อมาคือวัคซีนแมนตัวต่อไปคือนกแดงน่านฟ้าและตบท้ายด้วยบีสคิงครับผมท็อป เอส อาร์ นี่มีทั้งนั้นเลยนะมีเยอะมากๆครับใครที่อยากได้ ไอ ดี ทัตสึมากิสอง ไอ ดี นี้เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าพกดวงมาเยอะๆนะฮะ ไอ ดี แรกนี่อาจจะคลุมเครือนะแต่ ไอ ดี นี้นี่บอกได้เลยว่า god จริงๆครับผมเพราะว่าเล่นมาถึงเลเวลสี่สิบมีเงินติดตัวให้อยู่ สามแสน กว่ามี diamond ให้อีกหกร้อยมีของขวัญให้เราได้กดรับอีกรวมไปถึงการ login ก็มีให้กดรับอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครพลาดไปบอกได้เลยว่าเสียดายมากๆครับสำหรับ ไอ ดี ทัตสึมากิสอง ไอ ดี แรกนี้และ ไอ ดี ที่สามนะครับผมบอกได้เลยว่า ไอ ดี นี้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเล่นมาจนถึงเลเวลสี่สิบเจ็ดและยังอยู่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งอีกด้วยนะครับสำหรับตัวละคร ไอ ดี นี้นะครับผมจะมีเจ้าตัวน้องด้วงฮะเจ้าตัวไอ้โล้นดำครับฟุบุกิ บอลทองหน้ากากหวานบีสคิงตัวสาลายด็อกเตอร์จีนัทจีนอตปลาหมึกและอีกมากมายครับผมสำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี ตัวสะท้อน damage อย่างเช่นด้วงและไอ้โล้นดำครับสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยเอาไปเนี่ยปั้นแป๊บเดียวครับเนื่องจากมี damage หรือพลังงานรบอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก นั่นเองบอกได้เลยว่า ไอ ดี ที่สามก็แจ่มไม่แพ้กับ ไอ ดี ทัตสึมากิเหมือนกันนะครับผมและส่วน ไอ ดี สุดท้ายนะครับผมจะเป็น ไอ ดี ล้างกระดานนั่นเองเนื่องจาก ไอ ดี นี้มีตัวละครแค่ หน้ากากหวานเท่านั้นครับผมที่ดูดีที่สุดนะสำหรับ ไอ ดี นี้มีเงินติดตัวให้อยู่ เจ็ดแสน มีพลังงานอยู่ที่ ห้าร้อย ครับผมใครที่อยากได้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะว่าอยากได้ ไอ ดี ที่หนึ่ง ไอ ดี ที่สอง ไอ ดี ที่สาม หรือ ไอ ดี ที่สี่ กดการคอมเมนต์ร่วมรับสนุกกิจกรรมง่ายมากๆครับเพียงแค่คลิปวิดีโอนี้มียอดไลค์เกิน ห้าร้อย ไลค์และมียอดแชร์แบบถล่มทลายผมเองก็จะรีบทำคลิปหรือติดต่อไปยังผู้โชคดีทันทีเลยนะครับผมว่าคุณนั้นได้รับเจ้าตัว ไอ ดี ทัศมกิหรือ ไอ ดี อื่นๆ เอาเป็นว่ายังไงเนี่ยเวลาคอมเมนต์เนี่ยก็อย่าลืมบอกนะครับว่าอยากได้ ไอ ดี ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม หรือที่สี่ พร้อมแนบลิงก์ Facebook มาให้ผมด้วยนะครับผมเองจะได้ติดต่อกลับไปโดยเร็วและง่ายนั่นเอง เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน มี ไอ ดี มาแจกด้วยกันทั้งหมด สี่ ไอ ดี ตามนี้เลย ใครที่อยากได้อย่าลืมครับ กดไลค์ให้เกิน ห้าร้อย ไลค์ กดแชร์ให้ทะลุตามเป้าหมายที่กำหนด กด Subscribe ติดตามรวมไปถึงการกดปุ่มระฆังกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง ANGEL DEATHGAME คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไร โปรดติดตามชมตอนต่อไปได้เลยครับ ผม